มาภูเก็ตครับต้องมากินอาหารขึ้นชื่อของที่นี่นะครับผมชอบมากมาทุกครั้งกินทุกครั้งนี่คือหมี่สะปำครับแล้วต้องกินที่ร้านต้นตำรับด้วยนี่คือร้านหมี่สะปำคุณยายเจียรครับ เรามาอยู่ที่ร้านคุณยายเจียรนะฮะซึ่งถือว่าเป็นร้านต้นตำรับ ของ หมี่สะปำนะครับคือใครมาภูเก็ตเนี่ยก็ถ้าคุณ search ว่าอาหารขึ้นชื่อคืออะไรคือหมี่สะปำซึ่งถ้าคุณจะมากินคุณก็ต้องมากินที่ตรงบริเวณเกาะแก้วตำบลเกาะแก้ว ตรงนี้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยมีป้ายหมู่บ้านเลยนะชื่อหมู่บ้านสะปำคำว่าหมี่สะปำเนี่ยคือเป็นชื่อเรียกของสมัยก่อนซึ่งคุณยายเจียรเนี่ยเป็นคนทำคนแรก เมื่อ70 ปีที่แล้วอ๋อลืมแนะนำครับ เราอยู่กับน้องเนิร์ดนะครับน้องเนิร์ด เป็น ผู้ที่ขับรถพาเรามาส่ง น้องเนิร์ด อยู่บริษัทชื่ออะไรนะ Happy EV Taxi เขาจะใช้บริษัทนี้เขาจะใช้รถของ EVme ก็คือเช่ารถไฟฟ้าของ EVme แล้วก็ใครอยากใช้บริการก็ search ได้ Happy EV Taxi นะฮะก็โชคดีก็จะเจอน้องเนิร์ดน้องเนิร์ดบริการเราดีมากเราก็เลยชวนน้องเนิร์ดมากินด้วยเลย นะฮะตรงนี้คือหมู่บ้านสะปำสมัยก่อนเนี่ย70 ปีที่แล้วคุณยายเจียรเนี่ยนะฮะจะทำหมี่ขึ้นมาเป็นคืออาชีพชาวประมงเนาะเอาของทะเล มาทำเป็นผัดหมี่ขึ้นมาให้ลูกหลานกิน คนที่มาเที่ยวบ้านก็อร่อยก็แวะมาบอกว่าต้องมากินหมี่ที่สะปำมากินหมี่ที่สะปำผ่านไปเป็น10 ปีเหลือแค่คำว่าหมี่สะปำ นะฮะเป็นลักษณะคืออย่างนี้ครับหมี่สะปำคือเหมือนผัดหมี่เส้นใหญ่มันเหมือนเส้นหมี่ซั่วเนาะแต่ว่าเส้นมันจะใหญ่กว่าแล้วก็ผัดให้มันน้ำเหนียวเหนียวคล้ายๆกับราดหน้านะใส่เครื่องซีฟู้ดใส่เครื่องลงมาเยอะๆแล้วก็ใส่ไข่ดิบลงไปด้วยความเข้มข้นมันอยู่ตรงนี้นะครับตรงที่ว่าพอเราใส่ไข่ดิบเข้าไปด้วยเราจะปรุงรสหรือทานอย่างนี้เลยก็ได้นะฮะพูดแล้วน้ำลายไหล <laughs> ผัดพอคลุกๆให้เข้ากันเนี่ยมันจะเข้มข้นมากๆเจ้มจนมากๆนะฮะเดี๋ยวจะลองชิมให้ดูแล้ววันนี้เราสั่งอาหารขึ้นชื่อของร้านนี้มาด้วยอีก3อย่างอันดับแรกคือโลบะ นะ โลบะนี่คือหมูกับเครื่องใน ที่เป็นเอาไปทำพะโล้ก่อนเสร็จแล้วเอาหมูกับเครื่องในที่ทำพะโล้มาทอดครับนะก็จะออกมาเป็นทรงนี้นะครับกับอันนี้เรียกว่าโอเต๋า นะโอเต๋าคือเหมือน คือเขาจะมีเผือกด้วยแล้วก็มีเครื่องคล้ายๆหลายๆอย่างคล้ายๆผัดไทยแต่ไม่ใส่เส้นแล้วก็ใส่แคบหมูลงไปด้วยผัดแห้งๆออกมานะฮะเป็นแบบนี้เรียกโอเต๋า กับอันนี้เขาเรียกว่าเกี๋ยนทอด เกี๋ยนทอดเนี่ยมันเป็นญาติชนิดหนึ่งกับหอยจ้อ คือมันเป็นส่วนผสมระหว่างเนื้อหมูกับเนื้อปูถ้าเป็นหอยจ้อใส่เนื้อกุ้งด้วยอันนี้ไม่มีมีแค่เนื้อหมูกับเนื้อปู ผสมกันเป็นสูตรหนึ่งแล้วออกมาเรียกเกี๋ยนทอด อันนี้คือของขึ้นชื่อของร้านนี้3อย่างอ่ะเดี๋ยวเรามากินกันครับ ปรุงก่อนเลยดูไปผมดูว่าผมต้องปรุงไหมนะ เฮ้ยนี่ต้องคนให้ไข่ดิบมันแตก กินเลยครับน้องเนิร์ดกินเลยครับเดี๋ยวชิมคำแรก มันจะเป็นผัดหมี่ข้นๆ ที่แบบว่า รสชาติมันนัวเพราะไข่ แล้วก็ใส่ซีฟู้ดใส่อะไรเยอะๆอร่อยมากครับใครมาต้องมาครับ คือเส้นตำบลกิ่งแก้วเนี่ยเส้นเนี้ย คือจะมีร้านขายหมี่สปัมเต็มไปหมดเลย
เกาะ เกาะแก้วหรือเกาะแก้วไม่ใช่กิ่งแก้ว
เกาะแก้วใช่เกาะแก้วหรือกิ่งแก้ว
เกาะแก้ว
กิ่งแก้วนู่นละ
บางพีพี่
บางพลีละ ตำบลเกาะแก้วนะฮะเส้นนี้จะมีร้านขายหมี่สปัมเยอะมากคุณจะกินร้านอื่นก็ได้แล้วแต่คุณชอบนะแต่ถ้าต้นตำรับจริงๆคือร้านนี้ร้านคุณยายเจียร อร่อยกินสิคุณ
ครับ
ไม่ต้องเกรงใจ
ก่อนเลยครับ
จัดเลย อร่อยอร่อย คือมันเข้มข้นเหมือนอะไรอ่ะบอกไม่ถูกอ่ะคือเหมือนราดหน้า แบบน้ำน้อยๆอ่ะราดหน้าคั่วน้ำน้อยๆนะฮะ ผมลองอย่างอื่นต่อเลยโลบะ ชิ้นนี้เหมือนเครื่องในเลย จิ้มน้ำจิ้มครับ คุณเคยกินหัวหมูย่างไหม ที่มันมีลิ้นมีกระพุ้งแก้มมีเนื้อตรงส่วนหัว แบบนั้นเลยแต่มันมีความเป็นพะโล้ด้วย แบบเดียวกันเลย ใครชอบกินหัวหมูย่างต้องตัวนี้เลย อร่อยจิ้มน้ำจิ้ม เคี้ยวไม่ทันอ่ะ <laughs> ต่อด้วยโอเต๋า คือโอเต๋าเนี่ยมันถูกคลุกเคล้ามาจนเป็นชิ้นเดียวกันหมดแล้วเราไม่รู้ว่าเราจะกินอะไรนะตอนนี้เราไม่รู้ว่าเราตักอะไรเข้าไปมีกุ้งด้วย มีแคบหมูด้วยมีเผือกด้วย เหมือนมีเส้นด้วยอ่ะเหมือนมีเส้นก๋วยเตี๋ยวอยู่ด้วย มันเป็นเนื้อนุ่มๆ เอ้ยมันมีเนื้อนุ่มๆด้วยมันเป็นเหมือนเนื้อแป้ง แต่มันคือผัดไทยแห้งครับที่ไม่ใส่เส้น แล้วก็ใส่เผือกเข้าไปแทน แล้วก็มีแคบหมูด้วยผสม ต้องใส่น้ำจิ้มช่วยนิดหนึ่งน้ำจิ้มน่าจะเป็นหอยทอดเหมือนน้ำซอสพริกหอยทอด อร่อยอร่อย <coughs> ปิดท้ายด้วย เกี๋ยนทอดเอาคุณเลยเขินกล้องเลยคุณไม่กินเลย กินสิ
เอาก่อนเลยครับ
เอ้า
เขิน
กลัวอะไรแล้ว เกี๋ยนทอดครับ หอยจอครับ <laughs> หอยจ้อแหละ <laughs> ไม่ต่างเลย เหมือนเป๊ะเลย แค่ไม่มี texture ของเนื้อกุ้ง มีแค่หมูกับปู หอยจ้อครับแถวบ้านเรียกหอยจ้อ ภูเก็ตเรียกเกี๋ยนทอด โอเค รับทราบ <laughs> อ่ะ เดี๋ยวช่วงนี้จะเป็นช่วงดื่มด่ำนะฮะ คุณผู้ชมจะไม่ได้เห็นการกินตะกะตะกามของเรา ตัดภาพครับ กินโหดเหมือนโกรธใครมาครับ เกลี้ยง <laughs> อร่อยไหมน้องเนิร์ด อร่อยอร่อยครับ รสชาติเป็นยังไงบรรยายหน่อยดิ
กลมกล่อมครับแบบว่า
กลมกล่อม
มี
เหมือนราดหน้าไหมเหมือนราดหน้าไหมที่พี่บอกอ่ะ
ความนัว เหมือนครับแต่ว่ามันเป็นไข่ที่ยังไม่สุก
ไข่ดิบมันนัว
ใช่ ใช่ครับ นัวกว่าราดหน้านิดนึง
นี่ ใช่ แล้วอย่างอื่นเราก็กินเกลี้ยงเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโอเต้า โลบะ แล้วก็เกี๋ยนทอด เกลี้ยงเลย อร่อยนะฮะ แล้วก็เราต้องกินดื่มน้ำเป็นน้ำของที่นี่ด้วยนะครับ ไหนๆมาแล้วเอาทุกเมนูให้มันเป็น signature ของที่นี่เลย นี่คือเล้งเต๋ เล้งเต๋นี่เป็นชื่อภาษาอังกฤษคือ black sugar cane เขาเรียกว่าอะไรนะ อ้อยต้มภูเก็ต อ้อยดำ มันเป็นอ้อยดำ น้ำอ้อยดำนะฮะ เทใส่แก้วมาจะเป็นแบบนี้ รสชาติเขาจะแบบไม่หวานมาก จะจางๆนะฮะ เหมือนเราเอาน้ำตาลสดมาผสมน้ำสัก1 ต่อ 5 <laughs> กินดีนะมีความรู้สึกเหมือนเจเลี้ยงเหมือนเป็นพวกยาแก้ร้อนในในตัวนะฮะชื่อมันทีแรกเนี่ยผมคุ้นๆผมนึกว่า เล่งเต้นะฮะเราจะนึกถึงคำหนึ่งในสมัยก่อนในโฆษณานะอะไรนะชวนป่วยปีแต่กอสั่งหัวลั่วเล่งเต้ <laughs> แก้ร้อนในกระหายน้ำไม่ใช่ อันนี้คือเล่งเต๋นะ ออกมาเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะรอกินของหวานตบท้าย มาแล้วครับ สิ่งนี้คือ
โอเคค่ะ
โอเอ๋วครับ คำว่าโอเอ๋วแปลว่าอะไรครับ
ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้ไม่รู้
ต้องตามหาผู้ช่วยเลยเดียว โอเอ๋วมีคำแปลไหมพี่ มีคำแปลไหมมันเป็นภาษาอะไรครับโอเอ๋ว
มันเป็นขนมพื้นเมืองของภูเก็ตนะคะ
ขนมพื้นเมือง
ใช่
ทราบครับแต่ว่าอยากรู้ว่าคำว่าโอเอ๋วมันเป็นภาษาอะไร
ภาษา
ภาษาใต้
ไม่เป็นภาษาจีนภาษาของภูเก็ตนะคะใช่
ภาษาจีน อ๋อภาษาจีนมีคำแปลไหมโอเอ๋วแปลว่าอะไร
เอ๋ว
อาม่าอยู่ไหมไม่อยู่
อาม่าไม่อยู่แล้วจ้ะค่ะ
อาม่า อาม่าไม่อยู่แล้วนะฮะโอเอ๋วไม่รู้แปลว่าอะไรแต่มันเป็นของหวานทางใต้
มันเป็นของหวานใช่
ซึ่งมันลักษณะเหมือนวุ้น
แต่ว่า
แต่ไม่ได้ทำจากวุ้น
ใช่มันเป็นของกล้วยน้ำว้าค่ะ
มันทำมาจากกล้วยน้ำว้านะครับนี่ฮะตัววุ้นแดงๆเนี่ยนะฮะเดี๋ยวผมตักขึ้นมาให้ดูนะฮะ อยู่ไหนก็ไม่รู้ อ้าว
อ่าโต๊ะเอ๋วที่ขาวๆอะค่ะ
ขา
อันขาวๆใสๆ
ใช่
นี่ ในความเป็นวุ้นขาวๆใสๆของเขาเนี่ยอันเนี้ยทำมาจากกล้วยน้ำว้า แล้วก็ไม่ได้ใช้ผงวุ้นเลย แล้วทำออกมาจนกระทั่งแล้วใส่น้ำแดงอย่างนี้ใส่น้ำแข็งแบบนี้ อย่างร้านนี้เขาจริงๆเขาจะต้องใส่เฉาก๊วยด้วยมีเฉาก๊วยด้วย แล้วก็ใส่ถั่วแดงด้วย แต่วันนี้ถั่วแดงหมด เราก็เลยต้องกินแบบนี้นะฮะหากินยากมากในกรุงเทพเนี่ย ถ้าสมมติมีร้านขายอาหารใต้ เป็นร้านอาหารภูเก็ตเงี้ย เราเดินเข้าไปในร้านเขาปุ๊บเราจะเข้าไปต้องไปจองโอเอ๋วเขาจะมีวันละประมาณ5ถ้วย <laughs> ถ้าเราเป็นคนที่6เราจะไม่ได้กิน แล้ว ทั้งชีวิตเนี่ยได้กินอยู่ประมาณ2ครั้ง มันก็เลยรู้สึกว่าโอ้โหมาภูเก็ตก็ต้องกินโอเอ๋วให้ได้ หายาก แต่ที่นี่มีเป็นร้อยเลยนะ <laughs> ที่นี่คืออยากกินตอนไหนก็มีอ่ะนะฮะ เจ้าดังๆคือเท่าที่เขาบอกเล่ามานะ เจ้าดังๆคือเจ้าที่อยู่หน้าศาลเจ้าแสดงธรรม เป็นรถเข็นสามล้อเป็นซาเล้งเข็นรถเข็น เจ้านั้นอร่อยมาก เขาบอกว่าเป็นต้นตำรับเลยนะแต่วันนี้ร้านปิดแล้ว เราก็เลยต้องกินที่นี่เลยครับ กินที่ร้านคุณยายเจียรเลยนะฮะลองชิมดูนะฮะผมจะลองชิมให้ดูโอ้มันตักยากมากครับคุณผู้ชม การจะกินโอเอ๋วมันต้องสบวบเข้าไปเลยครับ Texture มันไม่ตึงเท่าวุ้น มันไม่เหนียวเท่าวุ้น มันลื่น มันเป็นยางธรรมชาติ แล้วมันก็บลุบเข้าไปเลยใสๆจืดๆไม่มีอะไรเลย จะมีรสชาติได้ก็คือต้องน้ำแดงครับ น้ำแดงกับที่เขาใส่มากับเฉาก๊วย ก็แปลกดี เย็นชื่นใจ เหมาะสำหรับการกินเป็นของหวานหลังอาหาร นะฮะ แต่ถ้าคนที่ไม่เคยกินเลย แล้วคิดว่าจะต้องไปหากินไหม ผมว่าก็ไม่ถึงขนาดนั้น เพราะถ้าคุณคาดหวังมาก แล้วคุณมาถึงปุ๊บคุณสะบวบมันเข้าไป แล้วคุณอาจจะบอกว่า มันก็คล้ายๆวุ้นนี่หว่า <laughs> แต่จริงๆไม่ใช่ มันไม่ถึงกับวุ้นอ่ะ มันเกือบๆเต็มปากเต็มคำ ผมกินเยอะๆอิ่มเลยเนี่ย มันเหมือนบุกอ่ะ มันเหมือนผงบุก ผมไปหาข้อมูลมาให้แล้วครับ โอเอ๋วเนี่ย เป็นชื่อมาจากภาษาจีนครับ มาจากภาษาจีนฮกเกี้ยน มาจากคำว่าอ้ายวี่อ้ายวี่โอ้โห ออกเสียงยากมาก แล้วคนไทยก็เรียกเพี้ยนไปเพี้ยนมากลายเป็นโอเอ๋วนะฮะ โอเอ๋วมันเป็นชื่อพืชชนิดหนึ่งซึ่งมีลักษณะคล้ายๆพวกมะเดื่อ หรือพวกเม็ดแมงลัก นะฮะ เวลามาแช่น้ำมันจะเป็นเมือก แล้วเขาก็จะต้องอาศัยเมือกของกล้วยน้ำว้าเอามารวมกัน เพื่อให้มันเกาะตัวกันเป็นก้อน แล้วก็พอมันเซ็ตตัวเป็นก้อนแล้วเนี่ยเราก็เอามาทำเป็นของหวานใส่กับพวกของหวานกินได้ คุณสมบัติคือมันแก้ร้อนในด้วยนะครับ มันเจเลี้ยงใช่ ผมกินเข้าไปแล้วผมรู้สึกได้เลยนะฮะว่ามันเป็นของเย็นชนิดหนึ่ง นะฮะสรุปนะครับ เรามาภูเก็ตเที่ยวนี้เราได้กินของอร่อยหลายอย่างเลยนะฮะได้กินหมี่สะปำได้รู้ประวัติหมี่สะปำด้วยได้กินโอเอ๋วด้วย ไม่ต้องไปหน้าศาลเจ้านะครับ แล้วก็ได้กินของอร่อยในร้านคุณยายเจียรด้วยนะครับ ใครแวะมาลองมาทานดูก็ได้แถวนี้นะครับ ลองเป็นไกด์ของคุณง่ายๆก็ได้ ร้านนี้เขาได้ พูดถึงไกด์มิชลินไกด์เลยนะ ไม่ต้องแพนไปเราถ่ายไปแล้ว
เอาเหรอ
เราถ่าย insert ไปแล้วเราถ่ายภาพนิ่งไปแล้ว ร้านนี้ได้มิชลินไกด์นะตั้งแต่ปี 2020 ไปจนถึง 2024 จนถึงปีนี้เลย เรียกว่าได้ทุกปีอ่ะนะฮะสุดยอดมากนะครับ อ่ะลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ น้องเนิร์ดสวัสดีสวัสดีผู้ชม
ครับครับ